สวัสดีครับติดตามข่าวในพระราชสำนักทาง Thai PBS สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาท เวลา 15:25 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ นางอภิพันธ์เจริญอนุสรณ์ผู้จัดการใหญ่ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านงานกาชาดออนไลน์ประจำปี 2563 เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย ผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษเภสัชกรอภิสิทธิ์ฉัตรธนานนท์ประธานมูลนิธิคุณแม่คุณภาพนำนายประพันธ์ปุษยไพบูลย์นายกสมาคมศิษย์เก่ากรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยและผู้แทนศิษย์เก่ากรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินจากการจัดโครงการ BCC ครบรอบ 169 ปีร่วมใจช่วยเหลือสังคมต้านภัยโควิดสมทบทุนมูลนิธิเทพรัตน์เวชานุกูล นายทูมูอามาซานาเอกอัครราชทูตมองโกเลียประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองพระบาทในโอกาสเข้ารับหน้าที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยที่จังหวัดพิจิตรและสระบุรี ที่ว่าการอำเภอสามง่ามจังหวัดพิจิตรนายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีรับฟังการบรรยายสรุปสถานการณ์น้ำท่วมและแนวทางการช่วยเหลือมีนายไพบูลย์ณบุตรจอมผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรกล่าวรายงานสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่จังหวัดพิจิตรได้รับผลกระทบทั้ง 12 อำเภอจำนวน 71 ตำบล 482 หมู่บ้าน จากนั้นองคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยจำนวน 2,643 ชุด พร้อมเชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยไปกล่าวให้ข้าราชการทุกหน่วยงานและจิตอาสาช่วยเหลือประชาชน โดยเฉพาะเด็กสตรีคนชราและผู้พิการ โดยผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเป็นตัวแทนร่วมกับนายอำเภอรับมอบถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคเพื่อนำไปมอบต่อให้กับผู้ประสบอุทกภัย องคมนตรียังเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคลงเรือไปมอบให้แก่ประชาชนในพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมขังที่บ้านเนินสาลิกาหมู่ที่ 4 ตำบลรังนกอำเภอสามงามบางรายต้องนำข้าวของสัตว์เลี้ยงมาไว้บนถนน และที่ศูนย์ราชการจังหวัดสระบุรีพลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีประชุมและติดตามการแก้ไขสถานการณ์การเกิดอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดมีนายแมนรัตน์รัตนสุคนผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีและหัวหน้าศูนย์ราชการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม องคมนตรีได้เชิญพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเกี่ยวกับการป้องกันและแก้ไขสถานการณ์การเกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติไปกล่าวเพื่อให้หัวหน้าศูนย์ราชการน้อมนำไปปรับใช้ในการกำหนดแผนและให้ความช่วยเหลือประชาชน จากนั้นองคมนตรีร่วมกับมูลนิธิเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน 2,500 ถุงไปมอบแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดและนายอำเภอพร้อมเชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าว องคมนตรียังเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ครอบครัวผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ชุมชนดาวเสด็จตำบลปากเพรียวอำเภอเมืองสระบุรี จังหวัดสระบุรีได้รับผลกระทบจำนวน 11 อำเภอราษฎรได้รับความเดือดร้อน 7,229 ครัวเรือน สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีพระราชทานสิ่งของช่วยเหลือประชาชนที่ประสบอุทกภัยจังหวัดชัยภูมิ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีโปรดให้นายวันลบยุติธรรมดำรงรองเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิณหอประชุมที่ว่าการอำเภอคอนสวรรค์ โดยจังหวัดชัยภูมิได้รับผลกระทบจากอุทกภัย 108 ตำบล 1,169 หมู่บ้านมีประชาชนได้รับผลกระทบกว่า 184,000 คนสิ่งสาธารณประโยชน์ได้รับความเสียหาย 700 แห่งและพื้นที่การเกษตรเสียหายกว่า 1,299,000 ไร่ วันเดียวกันนี้หน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือพอสวประจำจังหวัดชัยภูมิให้บริการฉีดวัคซีนพระราชทานซิโนฟาร์มแก่กลุ่มเปราะบางผู้สูงอายุหญิงตั้งครรภ์รวมทั้งออกให้บริการเชิงรุกฉีดวัคซีนให้แก่ประชาชนในพื้นที่อำเภอหนองบัวแดงอำเภอเกษตรสมบูรณ์และอำเภอคอนสวรรค์ ที่โรงพยาบาลบ้านตาขุนอำเภอบ้านตาขุนจังหวัดสุราษฎร์ธานี นายวิชวุฒิจินโตผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีนำเจ้าหน้าที่พอสวประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานีฉีดวัคซีนพระราชทานซิโนฟาร์มให้แก่ผู้พิการผู้ด้อยโอกาสพระนักบวชผู้ป่วยในพระราชานุเคราะห์มูลนิธิพอสวพร้อมกับจัดบริการฉีดวัคซีนเชิงรุกให้แก่ผู้สูงอายุติดบ้านติดเตียงรวม600คน และที่หอประชุมอำเภอศรีขอรภูมินายกิติสัตย์ซื่อในอำเภอศรีขอรภูมิพร้อมด้วยหน่วยแพทย์พอสวประจำจังหวัดสุรินทร์ให้บริการฉีดวัคซีนแก่ผู้พิการผู้ด้อยโอกาสพระนักบวชและลงพื้นที่ฉีดวัคซีนเชิงรุกให้แก่ผู้สูงอายุติดบ้านติดเตียงรวม242คน ที่โรงพยาบาลวังสมบูรณ์นายกิจจาสาวรสในอำเภอวังสมบูรณ์และหน่วยแพทย์พอสวประจำจังหวัดสระแก้วร่วมออกหน่วยให้บริการฉีดวัคซีนพระราชทานซิโนฟาร์มเข็มที่2ให้แก่ประชาชนกลุ่มเปราะบางผู้ที่ไม่สามารถเข้าถึงระบบนัดของวัคซีนและผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงในอำเภอวังสมบูรณ์จำนวน220คน มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยเชิญถุงยางชีพพระราชทานไปมอบแก่ประชาชนที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีและจัดตั้งโรงครัวพระราชทานในจังหวัดนครราชสีมาเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ประชาชน ที่หอประชุมวิทยาลัยสารพัดช่างบรรหารแจ่มใสจังหวัดสุพรรณบุรีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถนายกกิตติมศักดิ์ตลอดชีพและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาประธานกรรมการมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย ทรงห่วงใยผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรี โปรดให้มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยเชิญถุงยางชีพพระราชทานจำนวน 4,500 ถุงไปมอบให้แก่ราษฎรเพื่อเป็นการบรรเทาทุกข์ในเบื้องต้น โดยมีนายณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นผู้แทนถวายแด่พระภิกษุสงฆ์และมอบให้กับนายอำเภอนำไปมอบให้ผู้ประสบอุทกภัยต่อไป พร้อมทั้งได้ลงพื้นที่ไปมอบถุงยางชีพพระราชทานแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ตำบลรั้วใหญ่อำเภอเมืองสุพรรณบุรี จังหวัดสุพรรณบุรีประสบอุทกภัยตั้งแต่วันที่ 21 กันยายน 2564 ส่งผลให้เกิดน้ำท่วมขังและมีพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ 10 อำเภอ ราษฎรได้รับความเดือดร้อนกว่า 35,000 ครัวเรือน รวม 69,474 คน ในเบื้องต้นจังหวัดสุพรรณบุรีได้บูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ความช่วยเหลือประชาชนในเบื้องต้นแล้วและจะได้เร่งดำเนินการสำรวจความเสียหายและให้ความช่วยเหลือต่อไป วันเดียวกันนี้ที่บ้านดอนเข้าคุ้มโนนทองตำบลชีวานอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมา มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยจัดตั้งโรงครัวพระราชทานประกอบอาหารปรุงสุกมอบให้แก่ผู้ที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่ดังกล่าวเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น โดยมูลนิธิได้จัดตั้งโรงครัวพระราชทานในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาต่อเนื่องเป็นวันที่ 5 แจกจ่ายอาหารวันละ 2 มื้อ มื้อละ 2,500 กล่อง จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะครับเราไปติดตามที่คุณวราวิทย์ผมเจรนัยมีชัยสวัสดีครับ